เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน มีง่ายๆนะคะทุกคนมีมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศ เนื้อมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีพริกพริกนี่แล้วแต่ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หอมใหญ่ซอยนะคะ มีเครื่องเทศตุรกี มีผงยี่หร่านะคะ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีคนอร์นะคะ ส่วนไอ้ตัวเครื่องเทศตัวนี้พิมพ์ว่ากลิ่นมันแรงนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ผงยี่หร่าก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็พระเอกของงานก็คือถั่วลูกไก่ของเรานั่นเองนะคะ พิมพ์จะเอาถั่วลูกไก่นี้แช่ไว้หนึ่งคืนก่อนจะมาทำอาหารนะคะ แต่พอดีพิมพ์แช่ไว้แล้ว พิมพ์ก็เลยจะเอาตัวที่แช่นี้มาทำอาหารให้คุณผู้ชมดูเลยค่ะ แล้วส่วนเนื้อสัตว์วันนี้พิมพ์ก็ใช้เป็นเนื้ออกไก่นะคะทุกคน ถั่วที่พิมพ์แช่ไว้ทั้งคืนนะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็เอามาต้มนะคะ พิมพ์ต้มใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ใช้เครื่องเอ่อหม้อสูญญากาศนะคะ นี่คือถั่วที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ต้มต้มตามความนุ่มที่เราต้องการน่ะนะคะ ส่วนนี้คือเม็ดที่ยังไม่ได้ต้มนะคะ มันก็จะแตกต่างกันนะเนาะ เม็ดเล็กๆ แต่พอต้มมามันก็จะอ้วนแล้วก็อวบแล้วก็นุ่มนะคะทุกคน ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ใส่น้ำมันไปเลยค่ะทุกคน ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมนิ่มเหลืองเลยนะคะ จากนั้นพิมพ์ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัด ผัดให้เขามีสีเหลืองสวยออกมาเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับน้ำพริกเผาอะนะคะ จะได้ทำออกมาแล้วหน้าตาสีสวยนะคะ บางคนเขาก็จะไม่ผัดนะคะ เขาจะเอามาใส่ตอนที่เป็นน้ำแกงแล้วเลยอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่พิมชอบเวลาผัดมันจะทำให้สีของอาหารออกมาหน้าตาสวยค่ะ สีส้มเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ สีสวยแล้ว จากนั้นพิมพ์ใส่เนื้อไก่เลยค่ะ ผัดไปให้กึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นพิมพ์ใส่เป็นเครื่องเทศของตุรกีนะคะ คิเค้กนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวผงยี่หร่าค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบหอมน้อยหอมมากนะคะ ก็ผัดไปเลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ก็เติมน้ำเลยค่ะ จะเป็นน้ำเย็นธรรมดาหรือก็จะเป็นน้ำร้อนเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พิมพ์ใส่เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะสวยขึ้นมาเลยเวลาเราผัด ซอสมะเขือเทศนะนะคะ พิมพ์ก็จะใส่คนอร์ลงไปนะคะ พิมพ์ใส่ไม่เยอะนะคะ พิมพ์ใส่ประมาณนี้แค่แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ ก็ต้มไก่ไปให้นุ่มแล้วเราค่อยจะมาใส่ถั่วอีกทีเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็พริกสดอีกทีหนึ่งค่ะ พิมพ์เติมพริกลงไปเลยนะคะ พริกนี้จะไม่เผ็ดนะคะทุกคน หลังจากที่พิมพ์ตุ๋นไก่จนนุ่มแล้วนะคะ พิมพ์ก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์ก็จะตุ๋นต่ออีกสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบว่านุ่มมากนุ่มน้อยเนาะ สีสวยมากเลยเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวก็ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ แกงถั่วของเราก็สิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ เออ พิมพ์ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ไก่ก็จะเปื่อยนุ่ม ถั่วก็จะเปื่อยนุ่มพร้อมกันเลยนะคะ นี่ ไก่นุ่มจริงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงถั่วลูกไก่ตุรกีของเรา นะคะ สีสันน่าทานเลยทีเดียวนะคะ สีส้มสดสวยงาม เนี่ยค่ะ ใครชอบเป็นเนื้อ เป็นเนื้อแกะ เป็นเนื้อหมูก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน แต่พิมพ์เป็น กินชอบเป็นกินเป็นเนื้อไก่อกไก่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ถั่วลูกไก่ตุรกีค่ะ
Up on the housetop, reindeer.